สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นเสื้อมีฮูดผู้หญิงผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 90-100 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 40 บาทนะคะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์มีฮูด
ค่ะ
ผ่าบ้างไม่ผ่าบ้าง
Uniqlo ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา 4,000 บาท แต่ว่าเป็นคุณภาพเกรด B นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ 5-20% นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำลอกเป็นขุยนะคะลูกค้าจ๋ามีเจอนะคะ หมวดนี้ไม่เคยรีวิวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะลูกค้าจ๋าแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ปีนี้นะ
รอบแรก
รายการแรกเลยที่เป็นสเวตเตอร์มี hood นะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลย Abercrombie ค่ะตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่เป็นสวมบ้างไม่สวมบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นมีฮูดแบบนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นวัยรุ่นค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นมีหมวกแบบนี้
H&M ค่ะ
เป็นมีหมวกทุกใบค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบกระสอบนี้ในราคา 4,000 บาท แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นเกรด B
ค่ะ
คือได้นะ
ได้เลย
ได้ทั้งผู้หญิงได้ทั้งผู้ชายนะ
Adidas ค่ะ
แล้วก็ได้ในราคา 4,000 บาทด้วย แต่ว่าชอบตรงที่หลากหลายเนาะมีเป็นทั้งผ่าและไม่ผ่าอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แบรนด์เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าจากที่น้ำหยิบให้ดูหลายตัวเลยนะคะ H&M มีมา Adidas มีมา Abercrombie มีมาค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายจริงๆนะคะ แล้วก็ลวดลายสีสันคะมาเลย สีเรียบมีมาลวดลายมีมานะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
Toy Story
ว่าแบรนด์จะเยอะจะน้อยประมาณแบบไหนยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขายหน้าหนาวนะ
ค่ะ
วัยรุ่นใส่เล่นใส่เที่ยวค่ะ ใส่เก๋ๆค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องหนาว ไม่จำเป็นต้องร้อนนะคะ ใส่กันแดดกันลมนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ
คือวัยรุ่นต้องมีอ่ะ
ตัวนี้เก๋อะ
ถ้าใครไม่มีถือว่าเชย
ใช่ค่ะ
สำหรับมีฮูดหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะ หรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้
ได้ค่ะ
ราคา 4,000 บาทมี Uniqlo ค่ะ
มี Abercrombie ค่ะ
มีอะไรนะคะเมื่อกี้เนี่ยแบ็คอะไรนะซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
มี H&M ค่ะ นี่ค่ะ H&M ก็เจอเลยนะคะแบรนด์หลากหลายพี่เอ๋ค่ะ Adidas ก็มีมานะ มาปนๆมานะคะ
ฮัลโหลค่ะน้ำจ๋า
คิตตี้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลคิตตี้นะลูกค้าค่ะฮัลโหลคิตตี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋าในราคา 4,000 บาท เรื่องจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะ ถ้าผ้าหนาๆเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่ม ถ้าเป็นผ้าบางเยอะๆนะลูกค้าค่ะต้นทุนอาจจะลดนะคะ ลูกค้าค่ะขออภัยอีกรอบหมวดนี้เป็นคุณภาพนะลูกค้าค่ะเน้นย้ำอีกรอบนะคะราคา
เขียว
4,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
คุ้มมากค่ะคุ้มจริงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากสำหรับหมวดนี้นะคะ
แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นผู้หญิงใส่ได้วัยรุ่นผู้ชายใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกสไตล์แรปยอแรปยอก็ได้นะคะ
H&M ค่ะป้าดแบรนด์คือเยอะนะ
ได้หมด ค่ะ
อันนี้เรายังลื้อไม่ถึงครึ่งกระสอบเราเจอแบรนด์คือหลากหลายมากอันไหนที่เป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้ค่ะลูกค้าจะเอาคือสวยแท้
สวยเลย
คือดีแท้
เลิศมาก
ราคา 4,000 บาทค่ะราคา
ค่ะ
4,000 บาทจ้าลูกค้าจ้าเรื่องโทนสีค่ะน้ำค่ะ
ค่ะเลยค่ะลูกค้าจ๋ามีมาทุกสีนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นมินิมอลนะสีขาวสีเทาสีน้ำตาลมีมาหรือจะสีสันฉูดฉาดค่ะลูกค้าจ๋ามีมาเหมือนกันค่ะค้ามาในนี้นะคะ
ใช่ค่ะแก๊ปจ้า
อันนี้น่าจะแบรนด์ GU ค่ะ
แก๊ปมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปมาเลยนะคะแก๊ปแต่ว่าบางตัวเขาจะเป็นขนนิ่มๆหมายถึงว่าใส่ตอนฤดูหนาวก็ได้
อ๋อ อ่ะได้
นะคะหรือว่าจะเป็นฤดูร้อนก็ได้มีเป็นทั้งผ่าไม่ผ่าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกเพศใส่ได้ทุกวัยขอให้ใส่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางคนเขาไม่ชอบใส่รัดรูปนะ
ใช่ค่ะ
ชอบใส่เป็นตัวใหญ่ๆ
ใส่เป็นคลุมก็มี
เลย ได้
อ่ะแก๊ปค่ะตัวนี้
หรือว่าบางคนก็ใส่เป็นรับรูปค่ะน้ำค่ะคือด้านในใส่แค่ยกทรงตัวเดียวแล้วก็ใส่แบบมีฮูดแต่ว่าไม่เป็นซิปก็ได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจะใส่ไปโรงเรียนเนาะนักศึกษาแล้วใส่ทำงานใส่ขับรถนะคะได้เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้อุ้ยป้ายมาเลยค่ะป้ายห้อยมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะอุ้ยเลิศมาก
แต่ว่าพี่ว่า H&M จะเยอะๆหน่อยนะ
มีหลายตัว
หรือว่าน้ำเจอแบบว่าแบรนด์ที่หลากหลาย
ใช่ค่ะหลากหลายเลยค่ะพี่แอลค่ะอุ้ยตัวนี้สวยเป็นของ Gildan นะคะตัวนี้
โอ้ได้เลยอ่ะผู้ชายเนาะอะสไตล์ผู้ชายแต่ว่าแยกไม่ออกนะอันไหนคือผู้หญิงผู้ชายแต่ถ้าเป็นสวมหัวสามารถแบบว่าใส่ด้วยกันได้ถ้าไม่รัดรูปนะลูกค้าจ๋าผู้หญิงบางท่านก็อยากใส่เป็นตัวใหญ่ๆก็ได้เหมือนกัน
ของ Gildan สวยมาก ค่ะ ได้เหมือนกัน
นะคะอ่ะป้าแม่ถามเลยค่ะน้ำจ๋าว่าตัวนี้เป็นแบรนด์ของอะไรอายารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้
H&M ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นกระสอบนี้ในราคา 4,000 บาท
เป็นครอป
เอาไปลุ้นเองก็ได้นะลูกค้าจ๋าโอนวีจ้าป้าดน้ำ
ป้าดแบรนด์ค่ะ
ป้า
ไม่พักเลยค่ะพี่แอลค่ะ
ดแบรนด์ค่ะ
โชว์กันไม่พักเลยสำหรับงานแบรนด์นะคะหลากหลายค่ะ
ใช่ค่ะ แบรนด์คือสุดยอดจริงอะแบรนด์แบบโอ้โหลูกค้าจ๋าแบรนด์ดีแบรนด์ดังทั้งนั้นเลยแบรนด์บ้านเรารู้จักแต่ว่าแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะลูกค้าจ๋าในจุดนี้นะโอ้
ค่ะ GU ค่ะ
Converse จ้า
ค่ะป้า
Converse ก็มา Converse ลูกค้าจ๋า
ดแบรนด์
Converse เราก็มีมานะคะป้าดแบรนด์อีลีหรอแบรนด์กระดอกกระเดียแบรนด์โพดแบรนด์โพแบรนด์หลายแต่ว่ากระสอบใหม่เราไม่รู้นะว่าจะแบรนด์เยอะแบรนด์น้อยแต่ถ้าลูกค้าชอบก็สามารถ
ไนกี้ค่ะ ค่ะ
F กระสอบนี้ได้เลยได้ตามรีวิวทุกตัว
ซาร่าค่ะ
หยิบไป1ตัว3ตัว4ตัว5 6 7 8 9 10ตัวไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เราจะหยิบแค่15 ตัว
หยิบ ไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ราคา
อ๋อไม่ได้
4,000 บาทค่ะต้นทุน 40 บาทต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าไปต่อยอดได้นามว่าค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตลาดนะ150ได้ตัวละ100ได้150ได้180 200ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเอาไปซักก่อนเนาะ
ใช่ค่ะจะทำความสะอาดนิดนึงนะคะแล้วก็ทางนี้ทางนั้นราคาขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเอาไปซักเอาไปรีดน้ำขาว
GU ค่ะ
Uniqlo ต้นทุน40 บาท
โอ้โห
ป๊า
GU หนูก็40 บาทค่ะพี่เอาค่ะ
บ โอ้โยลูกค้าจ๋าแบรนด์ H&M Uniqlo อะไรนะคะ
เยอะอุ้ย H&M อีกแล้วค่ะ
เยอะเยอะค่ะเยอะแบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าตอนนี้ไล่แบรนด์แทบจะไม่ถูกแล้ว
ปาดแบน
Converse นะลูกค้าค่ะ
Abercrombie นะคะ Adidas
แล้วก็ Hello Kitty แล้วก็
Nike
Blackman ใช่ไหมคะ Blackman
Toy Story หนูก็มานะเมื่อกี้
อู้ Billabong จ้ะ
ปาด Billabong ยังมา
Billabong ยังมาค่ะลูกค้าจ๋า Billabong ของเรายังมานะคะแบรนด์เยอะมากแบรนด์เยอะมากเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่นี่
เก้า
19วันที่9แล้วลูกค้าจ๋าช่วงนี้กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาจัดโปรอะไรนะคะวันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์อะ Uniqlo ค่ะ
วันที่ 14นะคะลูกค้าจ๋าวันวาเลนไทน์นะคะ
ใช่ค่ะหน้าเพจมีแจ้งแล้วนะคะลูกค้าจ๋าว่ามีรายการอะไรบ้างหรือว่าพนักงานขายก็น่าจะแจ้งไปบ้างแล้วนะคะลูกค้าจ๋าว่ามีโปรโมชั่นอะไรสำหรับวันที่14รอ
ใช่ค่ะ
F รอซื้อวันที่14กันได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่ก็เบอร์ที่หน้า Facebook ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าเบอร์ที่เว็บไซต์กดไว้ก่อนค่ะน้ำค่ะหรือว่าทักหาพนักงานขายก่อนว่าต้องการสินค้าหมวดอะไรนะคะลูกค้าจ๋าพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ป๊าดคุ้มมากอะน้ำค่ะแบรนด์แหม
คุ้มเลย
แบรนด์หลายแห้ง แบรนด์เยอะมาก
เยอะจริงๆค่ะพี่เอลค่ะแนะนำค่ะตัวไหนไม่ใช่แบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังสุดคุ้มอยู่นะคะเพราะว่าต้นทุน40 บาทค่ะลูกค้าจ๋าไปต่อยอดได้อะ Uniqlo อีกแล้วค่ะ
เพย์บอยค่ะ
ไม่พักเลยค่ะ
เพย์บอยค่ะน้ำจ้าเพย์บอยเรายังมานะคะลูกค้าจ๋าเพย์บอยของเรายังมาเลยอะแบรนด์แบบว่าสุดยอด
แบรนด์ ใช่ค่ะ
แบรนด์เยอะมากแบรนด์เยอะจริง น้ำเจ้าทุกตัวเลยเหรอคะน้ำจ้ะ
GU ค่ะ แทบจะทุกตัวเลยลูกค้าจ๋าแทบจะทุกตัวเลยอะแนะนำค่ะซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าซื้อ5กระสอบมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มมาก
หรือว่าจะซื้อเซ็ต10กระสอบเนาะเรามีราคาส่งด้วยแต่ว่าลูกค้าต้องเช็คสินค้าก่อนนะว่ามีถึงหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกลัวไม่ถึงเนาะกลัวไม่ถึงเพราะว่าราคาของเราคุ้มมากอะ
ใช่ค่ะ วิเบอร์เกอร์
น้ำค่ะขอตัวสุดท้ายและท้ายสุดอันนี้เราก็ประมาณการขอปิดท้ายด้วย
ค่ะ
Uniqlo จ้า
ยังแบน
Uniqlo ยั่วๆนะคะตัวสุดท้ายขอปิดท้ายด้วย Uniqlo นะคะ คุ้มมาก อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อมีฮูดผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นงาน ญี่ปุ่นล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 90-100 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ 40 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง Line Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันทั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะขอติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ